นี่
เรืองแสง
เฮ้ยนะไปผมหัวโล้น
อันนี้มันไม่เรืองแสงดิมันไม่เรืองแสงในที่มืด
ไปเปิด นี่ผมไปหัวโล้น แต่ผมส่งพิซซ่านะ
ผมเนี่ยแหละ หัวเรืองแสง
ผมพิซซ่า งั้นพี่ไปจูงหมา
อ้าว
งานนี่ผมใส่เสื้อเรืองแสงนะปะ
งั้นเราไปฮาวาย
เอาน้าไปไหน
พี่จะไปจูงหมา
ผมไปบวช
<laughs> กำลังจะดูดน้ำอีก แบบหลอดหลอดกำลังจะสุดแล้วเมื่อกี้ พุ่งอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปอบอะ
เนี่ยผมแบบผมพร้อมส่งพิซซ่ามากเลยตั้งแต่ดูเสื้อดิ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปอบ
จริง
ปอบแบบนี้นี่แบบโอ๊ย
ผมใส่แว่นแล้วเนี่ย ที่ผมใส่แว่นไม่ใช่ว่าผมสายตาสั้น
ไม่ใส่แว่น
ผมเอาปิดคิ้ว คิ้วหาย
จริงเหรอไปบวชใช่ไหม
<laughs> ไปบวช ปิดคิ้ว
<laughs>
เฮ้ยเราแว่นตาไม่เหมือนกันสักคนแว่นตาคนละทรงพี่ไปนี่ดีกว่าพี่ไปพับจีนี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไงเป็นไงพี่ไปพับจีพี่ไปพับจี
มันมีจีวรไหม
จิว
อืม <chuckles>
คืออะไรวะเนี่ย
หนีกับเสื้อเหลืองเลย
อืมเอาหนุ่มช่างไปก่อนหนุ่มช่างเครื่องไปก่อนหนุ่มช่างแอร์
ไม่มีกางเกงสีฟ้าไหมวะ
ผมไม่โล้นนะครับ
<laughs>
อะไรเขาเนี่ย
กูจะเล่นเกมโอ๊ย
แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนเส้นตื้นเลย
เหนื่อยแล้วไป
พี่พี่พี่
จะต้องสติไม่เหลือโอ๊ยหายใจ
อือหือ
เฮ้ยนี่ไงใครเขาเรียกร้องเห็นอะไรเหลืองๆแล้วเมื่อกี้
ผมไม่เคย <laughs>
อืม
อยู่อยู่กับช่างแอร์โอ้ยกูเดินมั่วไปหมดเลยเมื่อ
อยู่บ้านเล็ก
เฮ้ย
กี้เครื่องที่เราได้ยินมันเครื่องนี้เหรอซ่อมกับช่างแอร์แล้วหนีดีกว่า
บ้านเล็กห้องวี
โอ้แล้วด่านนี้ชอบเจอชักกี้ด้วยนะ
อยู่บ้านใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ ที่ไหนศาลา
ใครเจออะไรไหม ตรงนี้โคตรสว่าง
ยัง
ตรงที่เป็นบอลไฟเนี่ย
เราระบายเหรอ
โอ้โหรันระบายมากเลยพี่ตลกมาแต่ไกลเลยมาเซ็ตสโมก
หรือหลอน อ๋อตัวตลก
เขาเซตสโมกเหรอ
เฮ้อ เฮ้อ
เอาเขาเอาเขาเอาหนุ่มช่างแอร์
อุ๊ย
เฮ้อ ไม่
ฆาตกรเซตสโมก
ไม่ผมยังไม่ได้บวชเลย เฮ้ย
ฆาตกรเซตสโมก
อืมมาดิ
เฮ้ยผมได้ยินมันผสมยา
เขาทนได้ยังไงวะเล่นวาโลนะ
เข้าตู้เลย
เจอฆาตกรเซตสโมก ลุงบิมมาเซตสโมกในนี้
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปตรงกลางแมปเฮ้ยมันวิ่งกลับมา
อ้าวเขาหายเลย
บ้านเล็ก บ้านเล็ก
ยังอยู่
อันนี้ใครเนี่ย
บ้านเล็ก
ยังอยู่ยังอยู่กับเรา
บ้านเล็ก บ้านเล็ก <chuckles> หนุ่มจูงหมา ไม่ใช่ช่างแอร์
บ้านเล็ก
ของหมา
ช่างแอร์มาอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยมันเซ็ตสโมกขาว
ช่างแอร์อยู่ขวาล่าง
มันยังอยู่กับผม มันไปแล้วมันไปกลางแมปแล้ว
เอ๊ะ
<chuckles>
เฮ้ย ตีไม่โดนได้ยังไง ปั่นต่อเลยคุณพีมกำลังวิ่งไปบ้านใหญ่
โอ๊ยอย่าเสียง อย่าเสียงดัง
มันหายมันหาย มันหาย มันหาย มันหาย
เป็นเครื่องนึงเป็นเครื่องนึง
<chuckles>
เอ้าไม้เอานี้หายไปไหน
ไม้บ้านเล็กไปไหน
ยังมียังมี
เออเจ็บนะ
เฮ้ยผมเห็นผมเห็นคนจุงหมากับพี่
จะหา เดี๋ยวมันมา มันมา มันมา
ไหนวะ
มันอยู่บ้านเล็ก มันอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ย
มันเข้าเครื่องบ้านเล็กเครื่องบ้าน
ผมโดนเซตผมโดนเซตผมโดน
เครื่องบ้านเล็กน่าจะประมาณ
ผมล่วง
เรียบร้อยช่างแอร์โดนเซ็ตย่อ
เก้าสิบ
ผมล่วง
ช่างแอร์เสร็จแล้ว
อ้าวมันงง
ไม่มี
ช่างแอร์โดนฆาตกรเป่าสโมกใส่
มันงงสโมกตัวเอง
เอากล่องเครื่องมือมาแล้ว
นี่ไง
เอากล่องเครื่องมือมาแล้ว กำลังไปบ้านเล็ก
เฮ้ย เมื่อกี้มันโดน มันโดนไล่นี่หว่า ไอ้หัวเหลืองเมื่อกี้
ผมอยู่บ้านเล็ก
เก้าบวกสิบเจ็ด เอาบ้านเล็กให้เสร็จหน่อยเอาบ้านเล็กให้เสร็จหน่อย
ไอ้ปั่นได้สามคน
เอาบ้านเล็กให้เสร็จหน่อย
ฉาบา
อ้าวอยู่นี่กันหมดเลยนี่หว่า
ไล่
ทำไมขึ้นเก้าบวกสี่อ่ะ อีกแล้วเหรอ
ผมลงมาหา
เฮ้ยตรงไอ้ตรงกลางแบบเครื่องแรกที่เราเจอ
อ้าว
ประตูประตูใกล้กันมากเลยนะ
กันอ่ะมีเครื่องนึง
ประตูบ้านเล็กแล้วก็ซ้ายกลางอะ
ติดกันเลย
ซ้ายล่างซ้ายกลาง ใช่
อ้าวเปิดไปแล้ว
ไม่มีของ
โอ๊ย ตัวตลกวิ่งมาหามันทำไมลูก
หากันไปเรื่อยๆ
นี่แน่หนึ่งพัน
เฮ้ยกลางแมปกลางแมปเครื่องกลางแมป เครื่องกลางแมปทุกคน
กลางแมปกลางแมป
โอเคเดี๋ยวล่อไปเล่นบ้านใหญ่
ผมไปกลางแมป
กลางแบบตรงกลางเลยอะ ตรงกลางตรงที่เราเกิดอะ
ได้เลย
อ๋อตรงที่เกิดเหรอครับเออช่างแอร์นะ
ใช่ใช่
ผมจะไม่วิ่งหา
ปั่นซ้ำปั่นซ้ำ
มันหาย มันหาย
ตัวนี้ตาเขาเรืองแสงไหมฮึ
ไม่เรืองนะ เขาชุดตัวตลกอะ หายไปแล้วนะ หายไปแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวปั่นบ้านใหญ่
อุ้ยตัวติดตูดติดตูดติดตูดจุงหมาจุงหมาจุงหมาโอ้โหเออติดกำแพงเฮ้ยโอ้โห
เอ้า
<chuckles>
ช่างได้ยินไหมมันหัวเราะน่ะ
ไม่ไดีนไม่ไดีนไม่มีไม่มี
พับเลย
เอา
เราอีโก้
เอาโอ้โหตีก็ไม่โดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเสื้อเหลืองคุ้มครอง เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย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 
<chuckles>
โดนนี่ไงตบหัวล้านเลย
เฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้ดิ <chuckles> อุตส่าห์จองไม้นี้พี่อุตส่าห์เอฟไว้
พี่ มันโกรธ
พี่อุตส่าห์เอฟไม้นี้ไว้โอ้โห
โอ้ยมาเซตสโมกโอ้อา
ขโมยเลย
นี่ด่านอะไรนะ
ทำไมคือเดินอ้าว
อ๋อ
เดินมาถึงประตูได้ยังไง
เอ้าผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ผมยังคงอยู่กลางแมป
พี่มาอยู่ตรงประตูได้ยังไง เอ้าพี่ว่าเมื่อกี้พี่อยู่บ้านใหญ่ทำไมพี่อยู่บ้านเล็กแล้วอ่ะ
ผม ผมอยู่บ้านเล็ก
เฮ้ยไฟฉายม่วงมีใครอยากเล่นไหม
ปั่นบ้านใหญ่อยู่
โอ้โหมัน มันแบบห่วงมากเครื่องเครื่องกลางมันห่วงมาก
บ้านใหญ่เสร็จบ้านใหญ่เสร็จ
จริงเชื่อ
แปลว่ามีเครื่องติดกันแน่เลย
มันโคตรห่วง
อุ๊ย
พี่ยืนตรงนั้นก่อนผมกำลังวิ่งไปฮิว
เมื่อกี้เหมือนอยู่หน้าบ้าน
วิ่งไปให้พี่ซ่อม
ตรงไปเลยตรงไปเลยมีคนฮิวกลางอยู่ตรงนะ
ผมมาส่งพิซซ่าแล้วครับ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ ทำหมาตายไปแล้วตัวหนึ่ง
มาโดนแขวนอยู่
อืม
ผมไม่ใช่หมา
หาเล่น
เฮ้ย
เอ้าทำไมฉันล่ะ
แบบพูดงี้
พึ่งแตกรัง
พูดงี้กับพระกับเช่าได้ยังไง <chuckles> อุ๊ย
อย่าพูดอย่างนี้กับช่างนะครับ
อุ๊ยอุ๊ย เออพูดงี้กับพระกับเจ้าได้ยังไง
กับพระกับเจ้า ไปใส่วิกอยู่
<chuckles> แล้วทำไมเป็นกูล่ะ
ผมผมพิซซ่ามือใหม่อะผมเปิดแมปดูว่ามัน
พี่อย่างนี้ไม่เห็นไม้สักอัน
อุ้ยตกใจ
อ้าว ก็ตกใจได้ไงตัวก็ออกจากฟ้า
เฮ้ย นิ่งๆเลย
ที่มันเกมบ้าอะไรเนี่ย
พาวิ่งไปบ้านเล็ก ปั่นเลย ปั่นเลย
เสียงเสียง
แป๊บหนึ่งไอ้นะปั่นอยู่
ฆาตกร
อ้าว
เสียงที่แบบฆาตกรวิ่ง
หน้าบ้านใหญ่มีอีกเครื่องหนึ่ง
ก็หายใจอยู่พี่ถ้ามันจะแขวนต้องบอกผม
แขวน
จะได้วิ่งเออ
ไปเครื่องนั้นเลย ตรงแด่งเลย แด่งเลย
หนีหนีก่อนเลย
ใครจะอยู่ก็อยู่
ใครก็อยู่
ใครอยู่ใกล้วะมาดิมีใครวิ่งมาทางนี้ไหมเนี่ย
ผมวิ่งไปเรื่อยแล้วตอนนี้
มาแล้ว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 
เฮ้ย
ว้าย
เล่นเป็นเป้าเล่นเป็นเป้า อุ้ยเล่นเป็นก็ได้
เอาหลงเมื่อกี้ก็ไม่ได้เลี้ยวนี่หว่า
เอ้าสวัสดีลูก
อ้าว
ทำไมแมปมันมืดจังเลยอ่ะ อุ้ย
เอาตรงนี้สี่คนเลยดีกว่า
มันมืดจนมันมองไม่เห็นอะไรเลยวิ่งชนแต่ต้นไม้กับกำแพงเนี่ย
พี่ไปไหนแล้ว
มันไปไหนแล้วอะ
อยู่หน้าผม
KNa ถอดหมวกดิมองไม่เห็น
ผมไม่ได้ใส่อะดิ ที่ผมไว้หนวดน่ะ ผมไม่ได้จะเป็นพระผมจะเป็นฤาษี
เอ้ยพี่มากลับเครื่องมันกลับเครื่อง
โอเคโอเคฉีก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 
ผมกำลัง
ฉีก
แงะเออ
มันกำลังเกาตัวเองอยู่
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงไหนไม่รู้
เอออยู่
อยู่มุมแมปสักที่
อยู่ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
ตอนนี้อยู่ในบ้านเล็กอะ
เจ๊
แต่แป๊บหนึ่งวิ่งไปวิ่งมาจนหลงเครื่อง
เฮ้ย
เอา
เยี่ยมเยี่ยมเลยนะ
กำลังกลับ
เยี่ยมเลยนะ
กำลังกลับเครื่อง
เยี่ยมเลยนะ เยี่ยมเลยนะ
มันไม่มีเสียงแล้วกำลังกินน้ำอยู่
ตรงนี้คืออะไรคือฆ่ากันเอง
เราไปฮิวกันบ้านเล็กเราไปฮิวกันบ้านเล็กเดียว
อยู่บ้านเล็ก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 
พี่มันมาผมตายได้ผมตายได้ผมตายได้
เอา
เอา
ผมไม่ตีลังกาเลย แล้วประเด็นคือมันมาจังหวะกำลังยกน้ำเลย
ไอ้เรื่อง ไปดึงเลยทีมอยู่ใกล้
กำลังดึงกำลังดึง
เอามากลับเสามันกลับเสา
แล้วงั้นเราไปไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
มันมันเซตสโมกขาวไปแล้ว
มันใหญ่
มานี่มานี่มานี่ นี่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 มีไม้มีไม้
วิ่งมานอกวิ่งมาก่อนมานี่มานี่
เฮ้ย
วิ่งมาหน้าประตู
ให้ไอก่อนไม่ได้เออ
มันตาม KNa มันตาม KNa
ได้เลย ผมทั้งวัน
ไอ้บอยไม่เอาไปแล้ว
อยู่หน้าบ้านใหญ่เครื่องหน้าบ้านใหญ่
โอเค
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 ไปแล้วพระ บอกแล้วไม่
ไปแล้วจาก
โอ
ถือศีล
แอร์ผม
้ แม่งเอ้ย
ผิดศีล
นั่งสมาธิ
ผิดศีลข้อไหน
มีอยู่สองร้อยกว่าข้อมานั่งนึก
คอเคล็ดพี่
คิดขัดโยกเลยนะ
วิ่งไปพักเลย